ไอสัตว์ได้มีเรื่องชัวร์เลยเหี้ย พร้อมเลยไอ้เหี้ย ตามสคริปต์ครับ สคริปต์ครับ ตามสคริปต์ครับ
ไอ้เหี้ยแล้วให้กูมาถ่ายที่ไหนวะเนี่ยฮัลโหล ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงสปอนเซอร์ไม่มาเพื่อนไม่มีสนับสนุนโดย Intel Core Ultra เอาละครับคุณผู้ชมครับ
ไอ้เหี้ย
ที่เห็นไปเมื่อกี้คือ เป็นตามสคริปต์นะก็สำหรับวันนี้ครับเราอยู่กับรายการ SkzTV นะครับกับช่วงกูไม่มีคลิปจะลงนะครับกับพี่บูมนะครับโดยที่วันนี้ครับเป็นคลิปสปอนเซอร์นะโดยที่เราก็มีสปอนเซอร์แบบเพียงเจ้าเดียวที่สนับสนุนเราอย่างเป็นทางการนั่นคือ
Intel
Intel นะครับซึ่งวันนี้ครับโอ้โหเป็นเขาเรียกว่าช่วงพิเศษมากเลย
ครับ
ก็คือเขาจะให้แบบเครื่องเขาให้คอมความฝันก็คือเราจะต้องแบบมีคอมใหม่ๆแรงๆที่ดี
เขาให้คอมมาแหละ ตลอดปี
ตลอดไปนะครับเพราะฉะนั้น Intel เนี่ยเขาก็ใจดีมากซึ่งในวันนี้เนี่ยเขาจะแบบให้เรามาประกอบคอมเองเลยบูม
อ๋อเหรอมึงกับกูนะ
ก็ ใช่ก็คือประกอบคอมเสร็จปั๊บได้หนึ่งเครื่องแล้วก็ไปแบ่งกัน
แล้วจะแบ่งกันได้ยังไงวะ
<laughs> นั่นแหละผมก็ไม่เข้าใจโอเคครับก็คือวันนี้นะครับ Intel ให้เรามาทำคลิปประกอบคอมนะครับแต่คอมที่ประกอบเนี่ยก็คือเขาจะให้ไปใช้นั่นเองนะครับซึ่งเราก็ได้เป็น Intel ตัวใหม่มาเลยนะครับก็คือ Intel Core Ultra นะที่เดี๋ยวนี้เขาจะไม่ใช้คำว่า Gen นะ
อ๋อเหรอ
ก็คือเป็นแบบเป็นคำว่า Core Intel Core Ultra เลยซึ่งเขาจัดมาให้แบบเป็นตัวแบบ Ultra 9 เลยนะเป็นของที่แบบเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับส่วน
ไอ้ตัวเนี้ย
อันนี้คือ Intel Core Lion <laughs> เอาไม่ใช่ <laughs> ยังจะโยนทิ้งทำไมล่ะก็คือเขาให้เลือกระหว่างสีเหลืองกับสีชมพู
มันก็เลยเลือกสีชมพู
ก็เลยเลือกสีชมพูมานะครับนี่ก็จะเป็นตัวเคสรุ่นใหม่นะสมัยก่อนนี่ประกอบเคสมันจะเป็นพวกเคสสี่เหลี่ยมใช่ไหมนะครับเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นแบบเดี๋ยวนี้เป็นเคสเขาเรียกว่าเคส tower
สวยสวย
นะครับแล้วก็พวกแรมพวกอะไรต่างๆนะ power supply นี่กินไฟสุดๆนะครับก็พันวัตต์กระจอโอ้โห
โอ้ โอ้ย ไม่แม่ง
ช่วงนี้ราคาขึ้นด้วยตามบิตคอยน์หรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ
นี่แรงชิบหายเลยนะ
5080ด้วยนะ
อะไรนี่ก็บอด
แล้วก็เลยบอร์ดนี่คือมองไม่เห็น
ทำไมอ่ะ
เมนบอร์ด
อ๋อไอ้เหี้ย
ส่วนนี้ชุดน้ำนะครับคุณผู้ชมนะครับชุดน้ำเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยคือมันไม่ใช่แค่ระบายน้ำแล้วนะก็คือเดี๋ยวนี้มันมีแบบพวกจอในบูมเห็นจอไหมนะครับซึ่งจอตรงเนี้ยก็จะแบบเป็นเอาไว้สำหรับเหมือนเป็นจอจริงๆเลยก็สามารถเอาหนังเอาอะไรมาใส่หรือเอาแบบ
อืม อ๋อใส่เรียบร้อยแล้ว
อนิเมะเนี่ยดูนู่
อยากดูอะไรบ้างนี่ อ้าว
น
เอ้ยไม่มีขายเว้ย
ไม่มีขาย แม่งเยอะว่ามันจะ
ไม่มีขาย
นะครับก็ข้างหลังนี่จะเป็นเครื่องโชว์นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น stage ของเรานั่นเองไว้สำหรับจัดกิจกรรมประกอบคอมในวันนี้นะครับก็คือประกอบเสร็จปั๊บเขาให้กลับบ้านเลยนะ
แล้วถ้าไม่ติดอ่ะ
แล้วถ้าไม่ติดก็คือเขาก็ให้กลับบ้านแบบไม่ติดอย่างนั้นแหละนะครับแล้วก็วันนี้ครับเรามีผู้เชี่ยวชาญ
อ๋อมีนะ
มาเลยคือไม่ได้ให้เราประกอบเองเดี๋ยวจะโง่นะ
อ๋อ
<laughs> เขามีผู้เชี่ยวชาญส่งมาจาก Intel เลยนะ
ขอเชิญผู้เชี่ยวชาญเลย
พูดไทยไม่ชัดเลยเขามาจากอันนี้เป็นคนไต้หวัน
ไต้หวัน
ชื่อพี่ต๊อป นะ
คนที่จิวว่า
เราจะชื่อว่าแม่ของไต้หวัน สวัสดีครับก็วันนี้ครับอยู่กับพี่
บ๊อบครับ
ต๊อปนะครับพี่ต๊อปนี่มาจาก Intel เลย
แถวๆนี้แหละครับ
มาจากแถวนี้
ใช่ครับ
เสื้อพวกนี้นะเดี๋ยวเราจะทำกิจกรรมแจกในเพจด้วยใครที่ดูคลิปนี้เสร็จปั๊บนะอย่าลืมเข้าไปดูในเพจ SkzTV ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีของแจกในคลิปด้วยหลังจากที่คลิปเนี่ยจบไปนะครับก็ตัวนี้ก็จะมีพวกการ์ดจอนะครับของทาง Intel ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีกิจกรรมแจกไหมพี่มีไหม
แจกครับ
แจกใช่ไหม
ให้ทางนี้แจกเองเลย
อันนี้เป็นการ์ดจอเหรอ
ใช่นี่คือการ์ดจอ
อ๋อ
Intel Arc แรงประมาณ 5060
ประมาณนั้น
ประมาณนั้น
แรง
คุ้มค่าที่สุด
ถ้าไม่แรงเท่าเทียบเท่าคือด่าคนนี้
คนนี้
เอาคนนั้น <laughs> โอเคได้เลยฮะ <laughs> ไอ้นั่นแหละไอ้นั่นแหละตรงนี้ก็จะเป็นเคส mod นะครับสำหรับ
เออนี่ Assassin's Creed นี่
ในงาน Assassin's Creed นะครับก็คือเคสเนี่ยเดี๋ยวแฟนคลับผมเนี่ยน่าจะรู้จักเลยก็คือช่างที่มาทำ
อืม
built-in ที่บ้านผมเนี่ยเป็นคนทำที่บันทำ
อ๋อเหรอ
ใช่นี่คือช่างบันทำนะครับเครื่องนี้ปลอกแขนนะอันนี้คือปลอกแขนสามารถใส่ได้จริงนะครับก็ถือว่าเป็นเคสไม้ธีมญี่ปุ่นนั่นเองนะครับส่วนเคสข้างหลังนี่คือเคสโชว์นะครับเคสโชว์ไว้สำหรับว่าประมาณว่าถ้าวันนี้เราประกอบคอมเสร็จแล้วนะครับก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับจริงๆคือมันมีไฟมากกว่านี้ใช่ไหมพี่
อ๋อ
ใช่ครับ
แต่ว่าปิดไว้อยู่ ก็คือมันมีความสามารถพิเศษนะครับที่มีคำว่าAI เข้ามาเกี่ยวข้องกับ
ใช่
CPU นะแต่ก็คือแต่ก่อนก็คือ CPU จะมีตัว core ใช่ไหมมี core เอาไปประมวลผลนู่นนี่นั่น แต่หลังจากใน Gen Ultra ไปเนี่ยก็คือ core ก็ควรส่วน core ไปเลย
อืม
ส่วน AI ที่เข้ามาใน CPU เนี่ยก็คือจะมาช่วยประมวลผลใช่ไหมครับนะมันมีอะไรดีครับพี่
ใช่ครับ ทำให้เก่งเรื่องงานใช้ซอฟต์แวร์ด้วย AI มากขึ้น
ถือได้เลย
นะครับนี่นะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้
เดี๋ยวขึ้นเป็น Core Ultra CPU เนี่ยทำงานปกติแต่จะมี AI เข้าไปช่วยอาทิเช่นเล่นการเล่นเกมถูกไหมพี่ก็จะทำให้แบบทำให้ frame rate มันเพิ่มไปอีก
ก็ ถ้าในเกมเนี่ยส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เขาจะมีพวก AI Assistant ช่วยในการเล่นเกม
ซึ่งมันดีขึ้น
บางคนอาจจะมองว่าเล่นเกมมันจะเล่นเกมง่ายขึ้น หรือว่าผลพลอยได้อย่างอื่นเนี่ยถ้าเกิดเราเล่นเกมไปด้วย stream ไปด้วย เราก็จะใช้ใน NPU เนี่ยไปช่วยในส่วนของตัว part ของการที่เราถ่ายทอดสด
ก็คือเอาง่ายๆก็คือสมมติว่าถ้าเรา เล่นเกมไปด้วย stream ไปด้วยในเครื่องเดียวนะครับแล้วก็อัดเกมไปด้วยเนี่ยในยุคก่อนนั้นเนี่ยมันทำแทบจะไม่ได้เลยคอมกระตุกมากเลยใช่ไหมถ้าถามบูมเลยนะครับเพราะว่าถ้าทำอะไรแบบนั้นไปด้วยพร้อมกันในเครื่องเดียวในเครื่องเดียวนะครับมันจะทำให้แบบ CPU หน่วงเพราะว่าในสมัยก่อนปกติเนี่ยเขาจะใช้เป็นคอม2เครื่องถูกไหมฮะแต่ในปัจจุบันตั้งแต่ Core Ultra ขึ้นไปเนี่ยก็คือทุกอย่าง all in one อยู่ในเครื่องเดียวได้หมดเลย
อืม
บูมก็สามารถเล่น Ragnarok ได้แบบ 2,000 จอพร้อมกัน
ด้วยคอมแบบเนี้ย
ด้วยคอมแบบนี้เลย
ยังจะเล่นเกมนี้อีก
<laughs> Ragnarok บูมเคยเรียนอะไรมานะ
ไอที
เคยเรียนไอทีมากี่วันนะ
วันเดียวลาออก
วันเดียวออกเลยก็คือตอนเข้าไปบูมเคยพูดด้วยว่าแบบ การเรียนไอทีเนี่ยกูต้องประกอบคอมแน่นอนเลยแล้วเข้าไปได้คือ
แล้วก็ทำเกม
แล้วก็ลาออกเลย
ไม่
แม่งไม่รู้เรื่องเลยนึกว่าประกอบคอมนะเพราะฉะนั้นบูมเนี่ยประกอบคอมเป็นไหม
ก็เป็นแล้วดู Google ไปดู YouTube ไปทำไป
ก็เป็นนะ โอเค นะครับก็การประกอบคอมนะครับอย่างแรกเลยคือ simple เนี่ยเราต้องรู้จักอุปกรณ์ก่อน
อืม
อย่างแรกเลยคืออันนี้คือ motherboard ครับก็คือบอร์ดแม่
อืม
ก็คือทุกชิ้นส่วนของคอมพิวเตอร์เนี่ยจะต้องมาลงที่นี่นะก็คือมันเป็นเอาไว้แบบจุดรองรับทุกอย่าง
มันคือร่างกายแหละ
มันคือตัวร่างกายนะครับส่วนอันเนี้ยคือ CPU นะครับมันคือมันสมองนะครับซึ่งไอ้ตรงเนี้ยจริงๆประกอบยากมากใช่ไหมพี่ก็คือตอนเด็กๆแบบผมมีปม
สมอง
ก็คือเวลาที่เราเอา CPU ไปวางบนเมนบอร์ด แม่งขาล้มไหมพี่
อ่าฮะ
เคยไหมกูเคยนะ
อืมกู
แล้วเคลมไม่ได้เลยนะพี่ <laughs> ซึ่งปัจจุบันมันยังมีขายไหมครับขา CPU บนบอร์ด
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยใช่ไหม
ขาบนบอร์ดมันจะเป็นแบบที่ทำให้งอยากขึ้น
คือเอาตรงผมไม่ได้เห็น CPU มาตั้งแต่ gen แบบนานมากละขออนุญาตยกได้ไหมฮะ
ได้ครับ
นี่ขออนุญาตดูนะเพราะว่าผมไม่เคยเห็นมานานอ๋อมันเป็นแบบเรียบๆอย่างนี้เลยใช่ไหมมันไม่ได้เป็นขาตรงๆขึ้นมา
จริงๆมันเป็นขาแล้วมันมีองศาทแยงมุมเล็กๆอยู่
อ๋อก็คือทำมาเพื่อกันแบบนี้เลย
แต่แต่จะไม่ยาวมากดังนั้นโอกาสที่จะล้มเนี่ยค่อนข้างยาก
ก็คือเราจะให้
ปกติเราจะมีสังเกต marker มุมตำแหน่งตรงนี้
ยังไงไอ้เหลี่ยมๆเนี่ยนะ
แถงสามเหลี่ยมกับตัวซ็อกเก็ต เหมือนจะเป็น mark guide คร่าวๆอยู่แล้วว่าเราควรวางทิศทางไหน เราก็
เอาวางผิดทิศใช้ไม่ได้พี่
ไม่สามารถลงได้แล้วเพราะจริงๆเขาจะมีเขี้ยวล็อก fix ตรงนี้ไว้อยู่แล้วถ้าเราใส่กลับด้านไม่สามารถลงได้อยู่แล้ว
อ๋อ เราต้องเอา บอร์ดไปลงกับตัวเคสใช่ไหม
ถ้าสำหรับเคสนี้คิดว่าเอาขึ้นลงเคสก่อนจะสะดวกกว่า
ใช่ไหมเพราะว่าเคสเดี๋ยวนี้มันเป็นแบบมันเป็นทรงนี้กันเยอะมากนะครับ
อ๋อ ตั้งขึ้น
แต่ก่อนมันจะเป็นแบบนู้นนะแบบเป็นเคสเป็นรูปทรงกล่องนะครับแต่ว่าเคสสมัยเนี้ยคือจุดวางการ์ดจอคุณผู้ชมจะเห็นไหมมันวางแนวตั้งนะครับซึ่งเจ้าเคสเนี่ยก็จะวางแนวตั้งด้วยเพราะว่าเมนบอร์ดมันจะแนวอย่างนี้แล้วพลิกมาเป็นอย่างนี้
แล้วมันใส่บันบือวะลอง
นะครับ เราจะทำยังไงต่อพี่ผมประกอบไม่เป็นแล้วพี่ ตอนแรกว่าจะโชว์เซียนครับแต่ว่าพอลองทำจริงๆคือเคสรุ่นใหม่เนี่ยมันประกอบยากกว่าที่คิดครับคุณผู้ชมสรุปคือต้องเรียกทีมงานนะมาช่วยครับช่วยด้วยสรุปก็คือ เคสแบบเนี้ยเขาเรียกว่าเคส tower นะครับมันยากกว่าที่คิดใช่ไหมบุ๋ม
ก็มันท่าพิสดารอยู่
มันท่าพิสดารนะครับก็คืออย่างแรกครับเคสปกติเนี่ยก็คือหลังเนี่ยข้างหลังเนี่ยชนเสร็จปั๊บมันจะเป็น USB ที่ต่อเมาส์ใช่ปะแต่ว่าเคสแบบเนี้ย ทุกอย่างมันถูกซ่อนให้หมดแบบอย่างเงี้ยคุณผู้ชมเห็นปะมันจะซ่อนให้เราไม่ให้คนมองเข้ามาเนี่ยมันจะไม่เห็นว่าสายไฟมาจากตรงไหนนะครับเพราะฉะนั้นเคสรุ่นใหม่ๆเนี่ยผมบอกเลยว่า มันค่อนข้างปราบเซียนมากๆเลยคุณผู้ชมนะครับแล้วก็การวางการ์ดจอหรือว่าการเดินสายไฟเนี่ย อย่างแรกเลยคุณผู้ชมจะเห็นว่าข้างล่างนี่คือที่ใส่ power supply ใช่ไหมก็คือเราต้องเอาตัวแปลงไฟนะครับ power supply คือตัวแปลงไฟตรงนู้น นะครับมาใส่ตรงนี้นะครับแล้วลองคิดสภาพว่าเราต้องเดินสายไฟอ้อมทุกอย่างนะครับเพื่อหลบ
ตรงนี้
ไม่ให้มันโชว์ข้างหน้า เข้ามาที่ตัวอุปกรณ์ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเคสเนี่ย บูมมองแล้วคือ
ให้เขาประกอบดีกว่า
กูแตก <laughs> กูแตกนะครับให้เขาประกอบดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวบูมจะไปจิ้มในอุปกรณ์แบบเล็กๆแล้วกันนะพวกแบบ
เอาไม่กูถอดตรงนี้ให้ดู
แรม อ๋อเดี๋ยวถอดให้ <laughs> โอเค
ให้เขาจิ้มไปจิ้มไป
เริ่มแกะไหมเริ่มแกะเลยไหม เรามาเริ่มแนะนำอุปกรณ์กันเลยคอมที่แรงนะจะต้องใช้ power supply คือตัวจ่ายไฟที่วัตต์เยอะๆนะครับอย่างนี้คือ1050แล้วเป็นตัวนี้คือตัวแพลตินัมนะครับเป็นสายไฟที่คุณภาพสูงมากนี่ก็จะเป็นตัวจ่ายไฟนะครับไฟก็จะเข้าตรงนี้แล้วก็จะออกข้างหลังนะครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็นตัวสายไฟจากตัวกระจายไฟไปที่อุปกรณ์ต่างๆส่วนนี้ครับอันนี้คือแรมนะครับแรมก็คือคล้ายๆกับถนนนะถนนที่ทำให้ข้อมูลเนี่ยมันไหลไปมาในเครื่องได้กว้างขึ้นก็คือยิ่งถนนเราใหญ่เท่าไหร่เนี่ยก็เวลาที่แบบโหลดอะไรเยอะๆนะมันก็ถนน
การจราจรก็จะฟู
การจราจรก็จะโฟลว์นั่นเองนะครับซึ่งแรมเนี่ยก็เราจะไม่ได้ใช้ในเป็นตัว RGB นะเพราะว่ามันแสบตานะครับแรมรุ่นใหม่มันจะมีเขาเรียกว่าไฟข้างบนนะแต่สุดท้ายก็คือเราปิดนะมันวิ่ง
ขอมืดๆหน่อย
ขอมืดๆนะการ์ดจอที่หลายๆคนน่าจะ อยากจะได้นะใฝ่ฝันรุ่นใหม่ล่าสัตว์เลยอันนี้
ไฟฟัน แรงเอาแรงแต่ห่าเลย
แรงใจหาเลยแต่เราจะไม่ใช้ตัวท็อปนะฮะเพราะว่าเขาบอกว่างบไม่พอนะฮะ <laughs> ยิ้ม
โอ้นี่ก็โหดแล้วเนี่ย
ยิ้มเลยยิ้มเลยงบไม่พอยิ้มเลยก็คือการ์ดจอรุ่นใหม่ๆนะครับจะเป็นการ์ดจอที่เดี๋ยวนี้เขาจะใส่เป็นตัวเดียวแล้วนะใช่ไหมเขาจะไม่ค่อยใส่เป็นการ์ดจอ2ตัวเลยพี่ระบบ SLI อะไรนั่นคือโยนทิ้งไปแล้ว
เดี๋ยวนี้ตัวเดียวประสิทธิภาพเพียงพอ
พอละไม่เหมือนสมัยก่อนที่โดนหลอกซื้อเป็น2ตัวใช่ไหม
ไม่อย่าเรียกว่าหลอกดีกว่าแล้วเราเทคโนโลยีมันเอื้ออำนวยให้ทำ
แต่ก็เอามาใช้ได้ไม่กี่โปรแกรมถูกไหมแล้วก็โยนทิ้งได้ไหมสมัยก่อน
แต่ว่านี้ใบเดียวพอ
โอเคครับ
เดี๋ยวนะครับ
อ่ะ อันนี้เราก็จะเห็นนะว่านี่คือการ์ดจอเชีย
ครับจอ เอาเปิดออกมาอย่างระวังนะ
อันนี้ตัวหนึ่งโอ้โห
โอ้ตัวใหญ่อะเนี่ย
เชี่ย เชี่ยโคตรใหญ่
ถือดีๆ
ดีดีอันนี้น่าจะอยู่ประมาณ 50,000 ได้ไหม
โอ้แพงตัวเนี้ย
ใช่ไหม ประมาณ 50,000 กว่านะครับการ์ดจอ
มอไซค์อ่ะ
มอไซค์เวฟ
เชง
เอาแล้วมึงขับการ์ดจอไปตลาดได้ไหม
อ๋อ คุณขับการ์ดจอ อันนี้คือการ์ดจอในยุคปัจจุบันนะครับ
ถือดีๆนะเจม
คุณผู้ชมจะเห็นว่ามันใหญ่มันหนามากนะคุณผู้ชมแล้วดูข้างหลัง เน้นข้างหลังนะครับ
อันนี้เทียบกับหน้าเนี่ย
การระบายความ ส่วนนี้ครับเป็นการ์ดจอจากทาง Intel นะครับชื่อว่า
อันนี้ของแจก
Intel Arc เป็นของแจกในคลิปนี้นะครับใครที่ดูคลิปนี้เสร็จปั๊บนะครับเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมแจกภายในวันที่
ใช่
17 มิถุนายนนี้นะครับเน้นย้ำคำว่า 17 มิถุนาก็อันนี้จะเป็น Intel Arc รุ่นใหม่สุดเลยก็คือ B8580 นะครับความแรงจะอยู่ที่ประมาณ
5060
5060 ก็คือเจนใหม่เลยของทาง NVIDIA นะก็ความแรงก็ถือว่านี่ตัวละประมาณหมื่นใช่ไหมฮะตัวละประมาณหมื่นได้
ก่อนแรก
หมื่นมีทอน
หมื่นมีทอนก็ประมาณ 9,999 บาท
โอเค
ทอนบาทหนึ่ง <laughs> ตัวกล่องมันแนบ
นี่
นี่โอ้โห
โอ้
มันทำดีจังวะ
ดีไซน์สวยเว้ย
ไอเราเปิดมานึกว่าจะแบบ bad design แต่ว่า
โอ้ยสวยนะ
เฮ้ย การ์ดจอมันเป็นอย่างนี้เลยเหรอเนี่ยอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าพัดลม2ตอนนะครับเป็นการ์ดจอ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าการ์ดจอจากต้นฉบับเลยถูกไหมมันไม่ได้มีค่าแยกถูกไหมครับอันนี้คือต้นฉบับ
จาก Intel เลยครับ
อันนี้คือซื้อไปแล้วใครเก็บไปขายนะผมบอกว่าใครได้ไปแม่งราคาขึ้น
หรูหราดีนะ
หรูหราเพราะมันหายากมากนะมันหายากจริงอย่าลืมไปเล่นกิจกรรมง่ายๆกันได้ในเพจ
หรูเยอะเนี่ยหรูมาก
SkzTV นะครับเดี๋ยวจะแจกเป็นการ์ดจอตัวนี้เลย ประกอบคอมนี่มันยากจริงๆเลยเนาะ
ยากยากค่อนข้างที่จะยากเลยแต่พี่บุ๋มตั้งใจมากนะ
ยากนะ ยากเลย ตั้งใจนะบุ๋มตั้งใจเลย
ใช่
ตอนนี้มาออกแบบออกคลิปเหนื่อยมากเลย เยี่ยมเยี่ยมเลยขยันมาก
สู้ๆครับทุกคน
เยี่ยมมาก <laughs> สิงโตอึบ Among Us โอเคครับก็สำหรับในตอนนี้นะครับก็ คอมของเราก็เรียบร้อยแล้วครับ
สุดท้ายกูก็นั่งดูก็นั่นแหละ
อ๋อคือนั่งอันนั้นคือนั่งประกอบเลยใช่ไหม
ตอนแรกเขาบอกว่า20 นาที
เสร็จจริงเท่าไหร่
3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมง <laughs> 3 ชั่วโมงเขาบอกว่า เครื่องข้างหลังนั่นแหละ เอาไปเลย
จริงอ่ะโอ้ยดีใจมากเลยนะเนี่ย
เฮ้ยดีใจโคตรเฟก ไอ้เหี้ยเขาให้จริงนะครับก็คือเขาบอกว่าตอนแรกแบบเขาจะประกอบส่งไปที่หลังแต่เขาบอกว่าเอ้ยมันเดี๋ยวมันจะช้าเอาก็เอาไปพร้อมกันเลย
อุ้มไปเลย
สรุปก็คือวันเนี้ยเราได้2เครื่องคนละ100,000 กว่าบาท
อินเทลสุดยอดจริงๆ
โอ้สุดยอดเลยแฟนคลับก็อย่าลืมใช้นะฮะคือเอาตรงคือมันแรงมากจริงมันแรงนะครับแล้วก็เทคโนโลยีหลังจากนี้ไปเราก็จินตนาการไม่ออกละว่ามันจะเร็วขนาดไหนเพราะว่า
ก็แรงสมชื่อ เดี๋ยวมันก็ฝังเข้าสมอง
อ๋อ Intel สมอง
โอ้ย Windows เปิด
อ๋อ ใครจะซื้อคอมอะไรรุ่นใหม่ๆก็ถ้าใครอยากจะเล่นเกมนะครับเอามาเล่นเกมเฉยๆนะไม่ได้ทำ AI หรือว่าอะไรยังไงก็จริงคือ Gen 14 Intel Gen 14 ก็ยังใช้ได้อยู่
โอ้โหแล้ว
นะครับแล้วก็ใน Core Ultra ในปัจจุบันหรือว่าที่อยู่ตรงนี้นะครับมันก็มันแรงแบบแรงเป็นบ้าแล้วครับคุณผู้ชมอาจจะมองภาพไม่ออกว่าแบบสมมติเราเล่นเกมแบบ600 FPS อย่างเงี้ยแล้วไอ้200กับ600ที่เราเห็นบนจอเนี่ยมันต่างกันยังไงอะไรประมาณเนี้ยคือคุณผู้ชมจะแบบหลังจากนี้มันเป็นยุคที่เกมรุ่นใหม่มันแยกไม่ออกแล้วว่าอะไรลื่นกว่าอะไรยังไงนะครับนะก็ถือว่า มันมาไกลแล้วนะแล้วก็ขอบพระคุณทาง Intel มากๆนะครับแล้วก็พี่ตรงพี่ต๊อปนี่ไปนู่นเลย นี่ก็ทำงานได้แบบ ขยันขันแข็งสุดยอดครับ <laughs> โอเคครับทุกคนก็สำหรับวันนี้ครับขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับขอบคุณทาง Intel อีกครั้งนะครับแล้วก็ฝากหลายๆคนเปิดใจให้กับ Intel แล้วก็ Intel Core Ultra ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับบ๊ายบายครับเนี่ยเดี๋ยวเราตัดภาพไปอีกทีคือ ไปบ้านเลยนะ
เอาไปบ้าน
ไปบ้านเดี๋ยวก็หาว่าให้โม้ไง <laughs> ให้จริง
ก็อะไรวะ
ทำแลบพี่ผู ว่าการประกอบคอมมันโหดแค่ไหน
มันอันนี้มันเหนือมันเกินคาดผมจริง
บอกแล้ว
ผมไม่เคยเจอไงปกติเห็นนะมันเสร็จแล้วจริงๆแต่ว่าเราไม่เคยได้มาดู fitting
คอมเดียวไอ้สมัยนี้มันต้องเงียบมาไง
เราไปเป็นหัวแถวไหมล่ะ
ตรงนี้ก็ได้
มันเป็นไปได้ยังไงว่าเคยประกอบมาแล้วว่า
มันลืมหมดเลยใช่ไหม
เพราะว่าตรงนั้นมันเป็นเห็นการ์จอ
บอกคนละตัว
การ์จอ
บอกคนละตัวใช่ไหม
ใช่
บอกคนละ
อ๋อมัน
เขียน บอก